เป็นไงล่ะครับ ไม่เจอกัน1วันเต็มๆ บอกได้คำเดียวว่าพี่ๆท่านใดที่ติดตามกันวันก่อนหน้าไลฟ์เต็มข้อกันไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะแฟนผีนะ แฟนเชลซีแม่บอกได้คำเดียวว่ากาตาสรายก็เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าเต็มข้อมันมีหลายตัวนะ พูดไปก็คงไม่หมดนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้4โมงเย็นเราไปพูดคุยกันหน่อยดีกว่าสำหรับเมื่อวานไม่เจอ1วันเต็มแต่สำหรับพี่ๆในครอบครัวก็ยังมีโยนให้ไปอยู่นะครับ บอกได้คำเดียวว่าเต็มข้อวันนี้4โมงเจอแน่นอนนะ เอาล่ะวันนี้นะ คู่ที่ผมจะหยิบยกมาให้นะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลนะวันนี้จะเปิดบ้านต้อนรับทีมเยือนอย่างแอสตันวิลล่านะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ลิเวอร์พูลทำผลงานได้ออกมาค่อนข้างร้อนแรงเอามากๆนะครับต้องบอกว่าวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยและกลับมาเล่นในศึกของพรีเมียร์ลีกแถมตัวเองตอนนี้นะครับโอ้โหในลีกนี่ต้องบอกว่ายืนหนึ่งจริงๆนะครับในเรื่องไม่ว่าจะเกมรุกเกมรับและต้องบอกเลยว่านะครับทางด้านลิเวอร์พูลนะครับเปิดฤดูกาลมา10นัดเนี่ยโอ้โหหลุดแพ้ไปแค่1เกมเท่านั้นเองนะครับแล้วต้องบอกยิงประตูมาเนี่ยนะครับลงไป10นัดยิงไปทั้งหมด19เมล็ดโอ้โหต้องบอกว่าค่อนข้างฮอตเอามากๆเลยส่วนแอสตันวิลล่านะครับต้องบอกว่าในเกมในลีกก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะแต่เกมนอกลีก2นัดล่าสุดนี่ก็โดนทางด้านคลับบรูซมาในเกมล่าสุดในศึกของยูฟ่านะครับก่อนหน้านั้นเล่นนอกบ้านก็เจอสเปอร์ก็โดนสเปอร์กดไปถึง 4-1 เลยนะครับวันนี้นะต้องบอกว่าบุกมาเจอทัพหงในช่วงที่หงกำลังฟูๆเนี่ยวันนี้แนะนำมองทางด้านลิเวอร์พูลได้เลยนะครับเชื่อว่าจะเปิดบ้านเอาชนะ อย่างน้อยเป็น1เมล็ดมีเห็นแน่ๆนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปมองกำแพงแค่1ช่วงตัวพอนะครับเอาล่ะวันนี้4โมงเย็นเจอนะพี่ๆท่านใดที่ติดตามกันอยู่รู้อยู่นะที่ไหนที่เก่าเวลาเดิมเจอกันนะครับเอาล่ะวันนี้กอนเนอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ